ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการสอนวิธีหาน้ำยาเร่งคลอดน้องหมู โดยที่ไม่ใช้เงินสักบาทและมีอยู่ 5 วิธีหลักๆนะครับก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยครับผมโอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเพราะผม THERacheN ในเกม Happy Hog หรือว่าเกม แฮปปี้คนเลี้ยงหมูนั่นเอง โดยหัวข้อคลิปในวันนี้นะครับก็คือเราจะมาทำการหาทางด้านของน้ำยาเร่งคลอดหมูนะครับเพราะว่าน้ำยาเร่งคลอดหมูเนี่ยนะครับเป็นไอเทมที่สำคัญมากในเกมนี้นะครับเป็นไอเทมหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถเร่งคลอดได้ก็คือ ถ้าเราผสมพันธุ์หมูไปปุ๊บเนี่ยนะครับก็เร่งคลอดได้เลยปุ๊บนะครับไม่ต้องรอ 6 7 8 ชั่วโมงนะครับก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะโดยผมจะมาสอนวิธีหลักๆนะครับ5วิธีหาหลักๆนะครับโดยไม่ใช้เงินสักบาทนะก็คือผมจะเน้นบอกนะครับจุดที่รับได้นะครับแล้วก็จุดที่พอหาได้นะครับโดยที่ไม่ เสียเงินสักบาทเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยนะครับฝากกดไลค์ถึง100ไลค์ด้วยนะฮะแล้วก็แฮปปี้คนเลี้ยงหมูเนี่ยนะครับก็คอนเทนต์ที่ถือว่ายอดวิวในช่องผมก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยนะครับฝากติดตามฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับโดยก็จะมีคลิปหน้าๆนะคอนเทนต์หน้าๆนะครับมีมาให้ชมแน่นอนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งได้เลยนะฮะ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปที่วิธีที่ 1 กันเลยนะครับวิธีแรกเนี่ยนะครับก็คือง่ายมากครับก็คือการ อัพเลเวลครับ อัพเลเวลเนี่ยครับอัพยังไงก็คืออัพเลเวลเนี่ยนะครับจากการอาบน้ำหมูนะครับแล้วก็ให้อาหารหมูนะครับแล้วก็การแปรรูปหมูนะครับแล้วก็การที่เราลงไปผจญภัยเล่นด่านต่างๆนะตรงนี้นะเราก็ได้ EXP มานะฮะ EXP ของเรานะครับก็ขยับ1เลเวลเนี่ยนะครับเราก็จะได้น้ำยาเร่งคลอดนะอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับเลเวลของผู้เล่นถึงระดับไหนๆเนี่ยนะครับก็จะได้น้ำยาเร่งคลอดไปนะอันนี้ผมก็เลเวล34นะก็ได้มาเลเวลละ2ขวดนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า มันแจกตอน1ขวดเนี่ยนะครับจนถึงเลเวลตอนไหนนะผมเท่าที่ผมสังเกตนะก็เลเวล30ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันแจก2ขวดแล้วนะแล้วก็800เพชรนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็แจกนี่นะ ทีละ1เลเวลนะได้2ขวดนะถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากเลยนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะหาง่ายมากเลยนะอันนี้เป็น4ขวดแล้วนะทุกคน4ขวดแล้วนะฮะเมื่อกี้ผมเลเวล36นะมันได้ปรับมาเป็น4ขวดแล้วนะครับเมื่อกี้โอเคตอนนี้ผมก็มีอยู่10ขวดเลยนะถือว่าอันนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะก็คือการอัพเลเวลนะครับต่อนะครับก็คือการทำ quest ภารกิจนะครับทำ quest ภารกิจอยู่ตรงนี้นะก็ตรงนี้นะความสำเร็จเหมือนเดิมนะครับก็คือการ ทำนี่นะก็เป็นพวกโหมด adventure นะผ่านด่าน Arctic ผ่านด่านนู่นนี่นั่นนะระดับ hard ระดับ normal ระดับอะไรเนี่ยนะครับทุกคนก็จะได้นี่นะเราก็จะได้ยาเร่งคลอดมานะอันนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะทุกคน ผ่านด่าน hard ผ่านด่าน normal ผ่านด่านปกติผ่านด่านยากผ่านด่านฝันร้ายนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นวิธี basic ที่ หาได้ง่ายแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เอามาแบ่งปันนะครับอันนี้ก็ถ้าผ่านด่าน hard เนี่ยนะได้ทีละ8 8 8ยาเร่งเลยนะครับ แต่เรามาดูตรงนี้นะครับ ก็คือด่านฝันร้ายนะครับ ก็คือถ้าเราผ่านด่านฝันร้ายได้เนี่ยทั้งหมดตีด่านฝันร้ายแล้วก็มีแม่มดหมีป่าน้ำแข็งนะครับหมาป่าไฟนะฮะถ้าเราผ่านฝันร้ายได้ทุกด่านเนี่ยนะครับ ก็เราจะได้ด่านฝันร้ายด่านละ20ขวดนะครับ ถ้าผ่านหมดเลยนะ4อันเนี่ยนะครับ ก็ได้เป็น80ขวดนะฮะ เมื่อกี้ผมผ่านด่านยากมาใช่ไหมผ่านด่านยากมาใช่ไหมก็ได้มา8ขวดเนาะเมื่อกี้นะ8ขวดนะ ก็เป็น4ด่านนะ8 4 32นะครับ32ขวดนะครับ แล้วก็ด่านปกติเนี่ยน่าจะ4ขวดป่ะนะฮะ4ขวดป่ะ4 4 16นะครับ16ขวดนะ รวมๆกันเนี่ยถ้าผ่านตั้งแต่ง่ายปกติยากฝันร้ายเนี่ย ทุกด่านนะ ทุกบอสนะฮะก็มีโอกาสโอ้ก็ได้หลายร้อยได้หลายร้อยขวดอยู่นะทุกคนก็ลองไปคำนวณดูนะ ต่อมานะครับวิธีที่3นะครับ อันนี้ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องลงแรงนะครับก็คือ ติดตามกิจกรรมตามเพจ Happy Hog Game Happy คนเลี้ยงหมูนะครับเพจหลักเนี่ยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมนะครับ มีกิจกรรมที่แบบแจกน้ำยาเร่งข้อน้ำยาเร่งโตน้ำยายีนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมเฉพาะช่วงเวลานะครับ อันนี้ก็ต้องไปติดตามที่หน้าเพจหลักของเกมเขานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ได้ง่ายนะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าทำตาม กติกาของเขานะครับ ที่เขาแจกมาแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละวันเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสได้ตรงนี้เหมือนกันนะสำหรับสายฟรีของเรานะครับสายฟรีของเราก็มีโอกาสได้หลายร้อยขวดเหมือนกันนะนะครับ แค่อัพเลเวลเนี่ยสายฟรีก็ได้เยอะแล้วนะทุกคน อันนี้ผมไม่ได้โม้นะไม่ได้อวยนะฮะอันนี้ของแท้นะฮะ แต่ว่าเราไปเร่งคลอดนะฮะ เราไปเร่งคลอดปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะว่ามันเกลือไหมนะครับ ผมว่าผมแนะนำนะดองยาเร่งคลอดไว้ในหมูในอนาคตดีกว่านะครับอันนี้ผมแนะนำนะ ผมก็จะดองแล้วนะตอนนี้นะไอดีนี้นะผมไม่เติมสักบาทเลยนะฮะ โดยเติมอยู่บ้างนะ ผมเติมแค่หมูทองนะแค่เติมหมูทองเข้ามาใน ID นะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยแพ็คต่างๆเนี่ยไม่เคยเติมเลยนะทุกคน โอเคครับ วิธีที่4นะครับ วิธีการหา มาที่ Battle Pass ครับพี่ Battle Pass มันก็ต้องเติมไม่ใช่หรอ แต่ว่ามันมี Battle Pass ของ Normal Pass ครับ Normal Pass นะครับหลายปีครับ ให้เรานะครับ เก็บมาถึงเลเวล45นะครับ เราได้แค่นี้นะ เราได้ 5 ขวดนะครับผมทุกคนตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็น pass ฟรีนะครับสำหรับคนที่เลเวลถึงนะ ผมว่าถ้าเล่นทุกวันเนี่ยก็น่าจะถึงอยู่แล้วแหละนะครับ ก็ได้ 5 ขวดไปนะ ถึงแม้จะนิดเดียวนะครับ แต่ว่าได้ของระหว่างทางเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ ได้อันนี้นะ ได้ลูกแก้วอะไรเยอะมากเลยนะ ได้ระหว่างทางนะ มียาเร่งโต ยาเร่ง คลอดนะครับ มีหินนะ มีหินศิลานะครับ หรือใครจะเติม pass ก็ได้นะ ตรงนี้นะ pass ผมว่าคุ้มอยู่นะ pass เนี่ยนะครับ คุ้มอยู่นะ ก็วิธีที่ 5 ครับ วิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือการลงดันครับ หรือว่าตีบอสที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับ ก็คือการตีบอสเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะ drop นี่นะ มีโอกาสที่จะ drop ทางด้านของน้ำยา เร่งโตน้ำยาเร่งข้อตรงนี้นะครับ มันตรงนี้มันจะเป็นรางวัลใช่ไหมแต่ผมเห็นบางคนเนี่ยมันมี drop ด้วยนะ มันมี drop ด้วยนะบางตานะฮะทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเกมแก้หรือยังนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผม ยังเห็นคนที่ได้จากการลงดันหรือว่า drop อยู่นะอันนี้ผมก็เดี๋ยวไปตีเยติกันก่อนครับตีเยติกันก่อนนะอันนี้ก็ผมก็ค่อนข้างที่จะปั๊มหมูมาได้นิดเดียว ปั๊มหมูมาได้นิดหน่อยนะครับผมก็ผ่านด่านอะไรด่านแม่มด ไปถึงด่านผ่านด่านยากเลยนะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยบอสตัวอื่นเนี่ยนะผมยังไม่ผ่านด่านยากเลยนะทุกคน แม่งยากจัดๆเลยนะทุกคน แต่ว่าไม่ต้องรีบเล่นรีบเติมอะไรก็ได้ครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ หลายปีเนี่ยนะครับอนาคตเนี่ยก็ผ่านได้ชิวๆนะผ่านได้แน่นอนครับแต่ว่า หลายเติมเนี่ยก็จะผ่านไปก่อนครับแต่ว่าหลายปีอย่างเรานะครับก็ค่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปนะครับแต่ว่าผ่านได้แน่นอนครับถึงจะนานหน่อยนะฮะ โอ้โหหมูทองผมจะตายแล้วทุกคนอันนี้ผมจะไหวปะเนี่ยนะครับเยติ ผมจะไหวปะเนี่ยด่านเนี้ย หมูทองผมจะตายก็พอ โอ้โหปุ๊บปุ๊บตายปั๊บเลยนะโอ้โห เรียบร้อยครับผมก็เคลียร์ไอ้บอสเยติด่านnormal ปะ ปกติปะอันนี้ก็ง่ายๆนะฮะ ไม่มาเลยไม่ drop เลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะถึงมันจะไม่ drop แล้วก็ผ่านครั้งแรกเนี่ยนะมันก็จะได้ที่ภารกิจนะฮะชิวๆครับตรงนี้นี่นะได้มา4 ขวดนะฮะ ถือว่าคุ้มๆเลยนะคุ้มๆเลยนะนี่นะ ถ้าผ่านระดับบัตรร้ายเนี่ยได้20 ขวดเลยนะทุกคน ทำภารกิจตามนี้นะถือว่าได้เยอะมากเลยนะทุกคนโอ้โหอันนี้เยอะจริงเยอะจริงฮะแต่ว่า แล้วก็ผสมพันธุ์เร่งจนหมดนะฮะจนหมดจนหาไม่ทันเลยก็เป็น5วิธีนะครับที่หลายปีสามารถหาได้นะครับก็คลิปนี้นะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ่ะก่อนไปนะครับเดี๋ยวผมมา แนะนำทีมผ่านด่านแม่มดนะด่านง่ายปกติยากนะแต่ว่าด่านฝันร้ายเนี่ยผมยังไม่ผ่านนะเพราะว่าต้องไปเก็บของ up level ตัวนะครับ ตามตัวนะครับที่ผมแนะนำนะครับในการผ่านด่านยากตรงนี้นะครับผมก็แนะนำทางด้านของหมูไอ้นี่นะ หมูเทงงูมะแล้วก็หมูตะกอกเดชนะครับแล้วก็หมูวาลีตรงนี้นะครับตามตัวนะ เลเวล62ตัวนะครับแล้วก็เลเวล50ตัวหนึ่งนะฮะ skill เป็น skill DY นะครับเทงงู skill DY นะตรงนี้นะครับ skill ก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะเมื่อสมาชิกในปาร์ตี้พลังเหลือศูนย์นะครับมันจะ คิวตัวเองนะครับแล้วก็ชุบชีวิตขึ้นมาด้วยเลือด 50% นะ อันนี้เหมือนจะชุบเพื่อนมะชุบเพื่อนที่โดนคิวไปนะฮะแล้วก็หมูตะกอกเดชครับตรงนี้นะให้ใช้ skill Overlord ครับก็ในแต่ละ turn หากโจมตีเป็นตัวท้ายนะจะได้ รับ MATK เพิ่มขึ้น 60% นะครับก็คือ Mage Attack นั่นเองนะครับ Magic Attack นะครับก็คือพลังเวทโจมตีนะ ต่อมานะครับหมูวาลีตรงนี้นะ3ดาวนะครับก็สมาชิกในปาร์ตี้เหลือตูนนะครับก็จะเก็บตาตัวเองนะฮะแล้วชุบขึ้นมานะครับให้เหลือเลือดครึ่งหลอดนะตรงนี้นะก็สามารถ หาซื้อตามตลาดโลกได้นะทุกคนหาซื้อตามตลาดโลกได้นะตรงนี้ก็มันไม่แพงนะไม่แพงนะ นี่นะผมซื้อมาแค่ตัวละ10 บาท20 บาทนะฮะ35เพชรนะฮะประมาณนี้นะไม่แพงนะไม่แพงนะโอเคครับผมทุกคนคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ